สวัสดีครับ วันนี้ก็ว่าจะนอนแล้วนะฮะ พอดีก็มีคลิปอีกแล้วนะ ลาวมาขับรถชนคนไทยตายในประเทศไทยนะ แล้วก็ขับแบบไม่ถูกกฎหมายนะฮะ ก็เลยดูข่าวแล้วก็นะ ได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่เราเนี่ยนะ พยายามจะไกล่เกลี่ยหรือเปล่าฮะ นะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าฮะ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่เราไกล่เกลี่ยนี่ก็นะ อยากให้คนที่โดนชนนะ เป็นเมียหรือครอบครัวเจ้าหน้าที่นะฮะ นะ ถ้ามันชัดเจนขนาดนี้นะ แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปดูอะไรแล้ว ดูหลักฐานตรวจสอบนะ ตามหน้าที่นะฮะ ของเจ้าหน้าที่นะ พยายามไกล่เกลี่ยนะฮะ ก็แหม ก็เสียดายเงินภาษีนะฮะ ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ นะ ไม่รู้ว่าผมพูดแรงขนาดนี้จะสะเทือนหรือเปล่านะฮะ ทะลุนะ หนังหน้าเข้าไปหรือเปล่านะ คนประเทศไหนก็แล้วแต่นะฮะ มันข้ามแผ่นดินมา แล้วมันมาขอใช้แผ่นดินเรา ขอใช้ภาษีคนไทยนะ และไอ้ตัวเจ้าหน้าที่นะฮะ ถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้นนะฮะ คุณรับภาษีนะ กินเงินเดือนนะ ก็ไม่รู้จะด่าด้วยคำไหนนะฮะ นะ ส่วนไอ้พวกที่มาก่อปัญหาพวกนี้นะฮะ เพิ่มโทษเป็น 2 เท่าไปเลยนะฮะ นะ จะมาอ้างไม่เห็นไฟแดง ตาบอดสีนะ ถ้ามึงตาบอดสี มึงก็ไม่ต้องมาประเทศเขานะฮะ แล้วไม่ต้องขับรถมานะ นะ ผมดูแล้วคนมีรถขับข้ามประเทศนะ มันน่าจะมีความรู้ หรือที่นู่นเขาสอนกันยังไง หรือว่ายังไงนะ หรือว่ามันสอนกันแล้ว แต่มันขุดไม่ขึ้น มันถอนรากไม่ออกนะ มันไม่ใช่นะฮะ อันนี้มันเจ็บปวดมากเลยนะ สำหรับพวกที่ข้ามมาแล้วยังมาทำความเดือดร้อนให้เนี่ยนะครับ แล้วมาอ้างนู่นอ้างนี่ แล้วคนตายทั้งคนนะครับ ไม่ใช่ทั้งคนนะ นะ ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนนะ สองคนด้วยนะฮะ แล้วคนที่เป็นพ่อเป็น โอ้ จะรู้สึกยังไงครับเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมบอกเลยนะ ผมยอมเลยนะ ผมข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ นะ ผมจะกวาดให้เรียบเลยนะ <laughs> เสร็จแล้วผมก็จะบอกอย่างนี้แหละฮะ มันลั่น ผมก็จะพูดอย่างนี้นะฮะ นะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าฝั่งนู้นจะลั่นคืนไม่เป็นไร แต่ผมได้ห้าได้หกก่อนนะ ผมค่อยให้คุณลั่นคืนก็ได้นะ เพราะถ้าเป็นผมเนี่ย ผมเป็นคนแบบนั้นนะ มันไม่ใช่นะครับ ถ้าจะข้ามมา ถ้ามึงไม่รู้สัญญาณ ไม่รู้อะไร มึงก็ไม่ต้องเอามารถมึงอะนะ นะแค่เอามาในคนอื่นก็เดือดร้อนแล้ว นะครับ เนี่ยผมเคยเขียนพูดในคลิปไปแล้วว่าไอ้ถนนเนี่ยมันไม่ใช่ภาษีคุณมาปีสองปีนะเขาสร้างกันมาภาษีคนไทยนะก็สะสมกันมาหลายปีแล้วก็หลายคนที่คนไทยเขาสร้างมานะไอ้คนที่ข้ามมาใช้แล้วบอกว่าเนี่ยก็จ่ายค่าผ่านด่านนู่นนั่นนี่เนี่ย ถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงไม่ต้องเอามามึงไม่ต้องข้ามมาเลยตัวมึงนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเสียงดังพอหรือเปล่าดังถึงหรือเปล่านะครับ นะเข้าไปใน นะส่วนกลางของสมองหรือเปล่า นะครับ เป็นคนพูดแรงนะพูดตรงนะฮะต้องขออภัยเนี่ยนะครับคือมันเจ็บปวดนะฮะ ในความ <coughs> ผมก็เป็นพ่อคนหนึ่งนะ เป็นพ่อเป็นสามีนะครับถ้าคนในครอบครัวเราตายด้วยเหตุผลแบบนี้มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ นะแล้วยังมีเจ้าหน้าที่เรามาเป็นแบบนี้นะผม เลยต้องออกมาพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับนะ ไอ้คนที่อ้างเนี่ยนะครับ นะ จะอ้างไม่รู้กฎจราจรไม่เข้าใจสัญญาณไฟหรือดูสัญญาณไฟ นะผมพูดสั้นๆเลยนะฮะ นะมึงไม่ต้องมานะครับนะบอกเผื่อไอ้คนที่จะมาหลังจากนี้ด้วยนะครับ นะ เคยพูดเรื่องไอ้ประเทศฝั่งน้ำโขงวันนี้พูดบ่อยแล้วนะพูดหลายรอบแล้วนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็ปิดด่านนะไม่ต้องให้ฝั่งนี้ปิดมึงปิดเลยนะครับ และไอ้คนที่มาเนี่ยถ้ามึงไม่รู้จัก ศึกษาหรือกฎจราจรมึงก็ต้องทำตัวสงบเสงี่ยมนะครับผมก็ไปมาหลายประเทศนะถ้าผมไม่รู้ผมก็เสงี่ยมอะนะเงียบเป็นหอยป่วยเลยนะ เงียบเป็นหอยป่วยเลยสงบเสงี่ยมไม่อะไรเงี้ยนะ อะไรที่มันเราไม่รู้เราก็ต้องพยายามนะ พยายามให้มันไม่ผิดกฎหมายเขาไม่มีปัญหาทำตัวให้มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้มาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผิดกฎหมายเรียบร้อยธรรมดามันคนตาย2 คนนะแล้วเด็กที่ยังไม่เกิดอีกนะ เจ้าหน้าที่บ้านเรานะครับนะผมเชื่อว่านะ ต้องมีความเป็นคนอยู่บ้างนะฮะ นะ ไม่ว่าจะไอคนก่อเหตุหรือเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าพยายามไกล่เกลี่ยนะอันนี้ผมไม่ confirm นะแต่ถ้าพยายามไกล่เกลี่ยจริงๆนะ เอาครอบครัวมายืนหน้าถนนให้เขาชนบ้างแล้วกันนะ ทั้งสองครอบครัวนะฮะไอคนที่ก่อเหตุกับไอ้ตำรวจเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่มีความรับผิดชอบนะครับไม่มีความเป็นคนนะ ผมเห็นแล้วผมก็ทนไม่ไหวก็เลยผมมาพูดนะฮะวันนี้ก็พูดบ่อยแล้วนะเรื่องนี้นะฮะผมไม่ใช่คนหัวรุนแรงนะครับ แต่ว่าพูดตามความที่เห็นนะ ไม่โลกสวยนะครับแบบตรงไปตรงมานะ ถ้าใครบอกมันไม่เอาครอบครัวตัวเองมาโดนนะครับนะ ยิ่งตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่มีหน้าที่โดยตรงที่ต้องรับผิดชอบทำให้มัน ถูกต้องชัดเจนเนี่ยนะ แล้วรีบออกมา นู่นนั่นนี่โดยที่ยังไม่ ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์นะครับนะ นะเอาหัวไปมุดตูดควายแล้วกันนะครับนะ เสียดายนะครับ นะโตๆกันแล้ว นะ ตัวเองไม่อายก็ระวังลูกหลานมันจะอายบ้างนะลูกหลานไม่อายก็ระวังโดนเขาสาปแช่งนะครับ นะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะต้องพูดแค่นี้แหละครับ ขอระบายหน่อยนะ รู้สึกโมโหมากเลยครับ